ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ ถึงวาระ จะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอ ส่งความปรารถนาดี มาอวยพรแก่ ท่านทุกคน ให้มีความสุข มีความเจริญ และความสำเร็จ สมประสงค์ ในสิ่งที่ปรารถนา ข้าพเจ้า ขอ ขอบใจท่าน เป็นอย่างมาก ที่ พรั่งพร้อมกัน มาให้ กำลังใจ แก่ข้าพเจ้า ในคราว วันเกิด ด้วยความหวังดี จากใจจริง น้ำใจไมตรีจิต ที่ทุกคน ทุกฝ่าย แสดงออก ไปวันนั้น ยังประทับอยู่ในความ ทรงจำของข้าพเจ้า ไม่รู้ลืม ในปีใหม่นี้ ข้าพเจ้า จึงปรารถนาอย่างยิ่ง ที่จะเห็นคนไทย เราได้ตั้งจิตตั้งใจ ให้มั่นคงอยู่ในความ เมตตา และหวังดีต่อกัน ดูแลเอาใจใส่กัน ช่วยเหลือ เกื้อกูลกัน ให้กำลังใจ แก่กันและกัน ผูกพันกัน ไว้ อย่างญาติ และ ฉันมิตร ทุกคน ทุกฝ่าย จะได้ร่วมมือ ร่วม จิตอ่านกัน สร้างสรรค์ความสุข ความเจริญ มั่นคง ให้แก่ตน แก่ชาติได้ ดังที่ตั้งใจปรารถนา ขออานุภาพแห่งคุณ พระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครอง รักษาท่านทุกคน ให้ปราศจากทุกข์ ปราศจากโรคภัย ให้มีความสุข กาย สุขใจ ตลอดโศกนานี้ โดยทั่วกัน